กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงจะพาพี่พาน้องไปติดตามตัวเลขกับบักคูณเนาะครับท่านผู้ชมเนาะบางครั้งก็หลุด แต่ว่าบางครั้งก็เข้าแต่ว่าเราก็ต้องลองไปติดตามอีกครั้งหนึ่งเพราะว่างวดที่ผ่านมาของบักคูณเพิ่นหลุด แต่ว่าก่อนหน้าน่ะเพิ่นเพิ่นเข้าแล้วงวดนี้พอเที่ยงก็มั่นใจว่าโอ้ต้องเข้าอีกแน่นอนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพอหลุดไปแล้วงวดหนึ่งไปครับท่านผู้ชมว่าหลายใหญ่ห่างพอเที่ยงเดี๋ยวพาพี่พาน้องไปติดตามตัวเลขกับบักคูณ วันนี้เพิ่นอยู่บ้านอยู่ว่าซั่นเดี๋ยวเราไปฟังจากปากประคุณน้ำกันว่าประคุณสิให้ได้เด็ดตัวใดแบ่งให้พี่ให้น้องไปเป็นแนวทางเนาะครับผมเนาะไปครับท่านผู้ชมไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันเลยครับผม
ฝันวันที่สิบเจ็ดนั่นฝันเห็นพี่น้องมาหามายามผัดเอาเด็กหน่อยมานำผู้หนึ่งบัดนี้เพิ่นเอาเด็กหน่อยมานำผู้หนึ่งอันบัดห้าเพิ่นสิเมื่อเพิ่นบอกว่าเอาเมื่อนำก็เลยถามเอาไปไหนคือบ่เอาเมื่อนำบ่บ่เอาเมื่อเอามาให้เจ้าโอ้ยเขาก็บ่เอาเลยเขาเรียกบ่เป็นน้องน้องข่อยก็ส่งบ่เป็นเขาว่า
เนี่ยเฒ่าก็เฒ่าแล้วนะจักสิไปเลี้ยงเด็กน้อยอยู่
เออ เขาบ่เคยเลี้ยงลูกก็สามคนเขาก็บ่เคยเลี้ยงมีแต่หาเงินซื้อให้กินบ่เคยเลี้ยงอาบน้ำอาบในแบบอันนี้ก็บ่มีก็เลยพ่ออันนี้ปุ๊บเพิ่นก็พากันแตกเมื่อมื้อวันมื้อวันเอ้ามาเอา
บอก
ลูกเอาหลานจากเมื่อน้ำบ่เขาว่าเอาไว้หันละเจ้าเอาไว้โลดเพิ่นว่าเขาเราพากันขี่รถเมื่อวันนี้จะพอกับแจ็คสิง่วมสิเศร้าจังไดแล้ว เอาอันเล็กน้อยว่างไว้แค่ก็บอกแม่ใหญ่หนึงว่าย่ายย่ายจะนั่งเฝ้าทาคนได้เด้อว่าซั่นเบิ่งว่าแน่มันสิตกแค่เขาว่าแม่ใหญ่น่ะก็นั่งน่ะก็นั่งอีหลี
นั่งเฝ้า
นั่งเฝ้าเล่าหันบ่ได้เบิ่งนั่งนั่งเฝ้า
นั่งเฝ้าซื่อ
เด็กน้อยจะสิตกหัวกันผ่อนไปอันสิตกแค่แล้ววันซะโอ้ยหลานสิตกแค่สะหัวซัก อันตายเลยจะก็ยังวงแล้วใหญ่เอาหันว่าให้เบิ่งแล้วว่าให้เบิ่งแล้วว่าเกิดวันนี้
ก็เบิ่งซื่อๆนี่
ก็เบิ่งซื่อๆสิ
ๆซื่อ
บัดนี้ก็เลยมันก็เลยขี่ใส่ผ้าใส่แพมเพิร์สใส่อันนี้ล่ะแต่พอก็เลย้มาเอามันไปล้างไปอาบน้ำอาบในให้ก็มาทาแป้งทาแป้งใส่เสื้อผ้าให้โอ้ยบักหลาเขาก็บ่จะเมื่อนำเนาะคำเขาคือบ่ที่ตูนบ่คือหอดเจ้า
เนาะ โอ
เอามาถิ่มให้แม่จังไดก็เลยว่า ในความฝันในคืนนั้น
อืม เออ
นั่นล่ะก็มีซ้ำนั่น
เล็กน้อยเล็กน้อยสั่นใด
หอยเด็กหน่อยดินก็ได้ในบ่อนี่แหล้วบ่ไปนั่งบ่ได้บ่แล้วเด็กหน่อยๆก็ยังว่า
โอ้ไปมาพอได้ได้ เล็กน้อยผู้ชายไม่ยิ่ง
ผู้สิหัวสิว่าผู้ชายได้แต่ว่าแต่ว่าบักลาบักลาผู้ชายน่ะ
อืมแต่ว่าหันพอได้ไปข้านก็ว่าได้ได้
บ่บ่คาดว่าเป็นนางบ่ทันเป็น
เอามาทิมให้เลยบ่
เอาว่าถีมันก็ว่าว่างไว้เอาจะว่างเจ้าคือบ่เอาลูกเอาเต้าเจ้าบ่น้ำบ่ลูกเอาหลานมาบ่บ่บ่เขามาให้เจ้าเอาโลดเรียกเอาโลดเขาหรอว่าห่วยจะมาว่าจังสีเด้อข่อยว่าผู้เจ้าจะมาว่าจังสีจะมาว่าเขาเลี้ยงเขาเป็นน้องข่อยก็ส่งให้กินบ่เป็นเขาข่อยมันใจเฮ็ดจังซี่
ว่า
เขาละพากันตายหลายขึ้นรถหนี้เลย
อืม ถิ่มไว้
ม
ที่ไปเลยยายนี่ก็นั่งอยู่แค่น้ำกัน
ให้เลย
ก็เลยบอกแล้วว่าเบิ่งมันเลย
ทิ่มไว้ให้อยู่ไส
ทิมอยู่แค่
อยู่แค่บ้านเจ้าของนี่
แค่บ้าน จักแค่บ้านใจแต่ว่ามักอยู่แค่มันน่ะบ่แม่นคือจังคือคือแค่ไม้ไผ่
เห็นว่าอยู่แค่เนาะค่ะเนาะ
เออแค่ไม้ไผ่บัดนี้แต่ว่าอันป้าก็เลยไปเอามันขี่ก็เลยไปเอามันลุกขึ้น บอกแม่ใหญ่เอามันลุกขึ้นทำไมว่าสันเอาไปอาบน้ำถอดเสื้อผ้าไปอาบน้ำอาบได้ผ้าแปะมันหัวเออหัวเออหอมตุ้ยหอมตุ้ยโอ้ยสิโตนสาดเนาะใจแม่นเขาเอาจากว่าถิ่มไก่ซะเนาะก็เลยว่าก็จะมันซุ่มอีไหม
อื
<coughs> น้องเพิ่นนี่
มโอ้
ฝันขึ้นได้แล้วไป ขึ้นวันที่สิบเจ็ดแล้วไปวันนี้ขึ้นสิบแปดมาฝันอีกฝันเห็นแต่ได้หน่อยแตกแซวแซวซ้ำบักกะแป้ซ้ำแฟ่ซ้ำบักอัน อันนี้ล่ะคู่ขานี่ล่ะ
สามสี่ปี สามสี่ปีได้เนาะ
แต่ว่าแต่แต่มันโตหน่อยๆมันซ้ำนั่นเบิดมันแย่งกันแตกแซวแซวเป็นสีเป็นสาวอ้าวเด็กหน่อยมาแต่สายคือหลายเถอะฝันเห็นเด็กหน่อยสองคืนสอน
อืม
อันนี้เฮากับบริหารไม่ไทยมันก็แตกแซวแซวไม่ใช่ไม่ใช่จะบางสินะเฮากับบริหัวซามัน ในฝันคืนนี่ก็คือซ้ำน่ะ
แตกยั่วๆอยู่
เออ แต่ว่าเมื่อคืนนี่บ่ได้ฝันหยัง
อืม
อืม
ฝันคืน17 แล้วก็ 18
ก็สิแปด ต่อกันเลยฝันเห็นเด็กหน่อย
เขาเด็กหน่อยมาให้แสดงว่าเลขหมวดนี้ต้องมีหนึ่งแน่นอนเนาะ
แม่นค่ะ
ต้องมีหนึ่งเด้
เด็กน้อยนี่ก็หนึ่งแล้ว
ไปหาหลายหม่องก็มีหนึ่งได้ท่านผู้ชมไอ้ที่ดี
หนึ่งเนี่ยมันหนึ่งสี่หนึ่งสาม
เอาไปยังว่าหนึ่งสี่หนึ่งสาม
หนึ่งเจ็ด ในโอ้ยก็บ่อยากบอกให้เพิ่นแปลเอาเองเบิ่งหันข่อยก็บอกเพิ่นไปแล้วเฮ็ดบอกเฮ็ดบอกก็บอกทำนายฝันว่าฝันว่าจะยิงปืนนั่นไปบอกเพิ่นหนึ่งศูนย์แปดไปออกหนึ่งศูนย์หกบอกบ่ถือเขาก็บ่อยากบอกเนาะ
เกือบถึงสามตัว
เกือบเกือบ
เอาอีหลีแต่ละครับท่านผู้ชมบอกคุณบอกว่า
เกือบเกือบเตือนกันแล้วแต่ว่ามันบ่ได้อันนี้
หนึ่งศูนย์แปด
บัดนี้บ่ได้บ่ได้คำนึงบ่ได้คำนึงนี่ในที่ว่าเฮายืนอยู่หกคน
ค่ะ
ทีในความฝันเนี่ยยืนอยู่หกคนอันยืนอยู่ห้าคนนั่งผู้หนึ่งอันข้างหน้านี่สองข้างกลางนี่เป็นประคูนก็มียิ่งอีกผู้หนึ่งบ่ฮู้จักเขาเขาเจ้าคือกันข้างหลังกับผู้ชายสองคน
จ้ะ จ้ะ
บักบัดนั่งนั่นน่ะลูกผมบอกให้เวเอาปืนมายิงมายิงประคูนนั่นบ่ได้บ่ได้เว้าว่าจุดนี่มิแต่ว่าเอาแต่ปืน แต่ไปทำนายฝันเท่านั้นบ่ได้เว้าละเอียด
แมน แมนอยู่ครับท่านผู้ชมบอกคุณบ่ได้บอกว่าคนจะคนจะ
ปืน
คนมันมีหกคน
คนจังซี่นะ
อ๋อ
ก็บอกคนนี้แหละเพิ่นว่าคนจะคนหาหกคนที่บอกคนไปนั่น
จ้ะ
เพราะว่าคนยืนนั่นหาคนดังคนหนึ่งบักมันดังน่ะมันลุกขึ้นมามันเอาปืนยิง มันยิงเนี่ยงเกียแขน
เพิ่น
แขนนี่มันก็สอดไปหาพ่อใหญ่ข้างหลังลงตึ้งหลดจะว่าเพิ่นถามว่าเพิ่นตายบ่บ่เหลือ
เออผมก็ได้แปล
เฮาก็เรื่องคำนวณคนอยู่จุดนี้เฮาผัดไปเอา
ไปเบิ่ง
ค่ะ
แปดตามนั้นนายฝัน
มันก็ออกอายุเราล่ะ
อืม
อืม
นั่นล่ะ
เป็นแต่เสียดายเนาะ
โอ้ยแปลบ่เป็น
อาจารย์สามอาจารย์สามตัวเต็มๆเลย
เป็นยังวะ แปลบ่เป็น
สุย สุยสองแต้มให้ขนาดแปลบ่เป็น
นี่นี่ก็แปลบ่เป็นคือกันแล้วแต่ FC เพิ่นสิไปแปลเอา
เอาเอาเอา
บ่ถือก็อย่าว่าประกูล
เอาจังซี่เอาตามประคุณแปลให้ FC จักหน่อยเนี่ยกันประคุณสิว่าหนึ่งมันสิเป็นหนึ่งหยัง
หนึ่งหยังบ่ติ
แม่นพอเล็กหน่อยหลายปานนี้
น้ำน้ำเก่าน้ำแต่เก่าปกติผู้ชายเขาตีเป็นเลขอิหยัง
เด็กหนึ่งเนี่ยบอกน้ำประคุณนะ
บ่เด็กน้อยนี่เป็นหนึ่งแต่ว่าผู้ชายก็ไม่ยิ่งนี่ก็ไม่ยิ่งเป็นสี่ผู้ชายนี่เป็นหยังเป็นห้ามามันก็ออกกันดิหนึ่งหาหนึ่งห้า
บอแมนในในในถ้ามันข่อยมันสิหรือหรือหรือเนี่ยแตะคนสิคิดเนาะข่อยแปลผู้ใส่นี่มีแต่แปลหนึ่ง
โอ้
มันเป็นผู้ใส่ผู้หนึ่งผู้ใส่ไม่ยิ่งสี่ข่อยแปลสินะ
หนึ่ง โอ
บัดนี้เด็กน้อยสิแปลว่าจั่งใดล่ะ
้
เด็กหน่อย เอาตามเท่านั้นฝันอีกก็มีสิบสามสิบสามสิบเจ็ด
โอ้
โอ้สิบสามสิบเจ็ดสามสาม
สามสาม เท่านั้นล่ะ
สิบสามสิบ
สิบสามสิบเจ็ดสามสามครับท่านผู้ชม
เออ อันทำนายฝัน
นี่
แต่ว่าก็จะไปเชื่อต่อ
มื้อ
ผู้ใดแปะได้ก็คิดเอ
มื้อ
ลอง
า
ที่ฝันนั่นมื้อที่ฝันนั่นก็เป็นวันที่สิบเจ็ด
ลองแปลเบิ่งเนาะประคุณเนาะ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดสิบแปด
ฝันขึ้นแรกกันฝันวันที่สิบเจ็ดบันนี้ฝันขึ้นที่สองก็เฮ็ดได้หน่อยอีกสิบแปดมือขึ้นนี่บ่ได้ฝัน
อ๋อ
อื
จ้ะ
ม
นี่เมื่อคืนนี่นี่นี่คืนวันที่ยี่สิบนี่ก็สได้นอน <laughs> ก็เลยโมโหแต่ว่าเอ้าเป็นบาปก็มาฝันเห็นได้หน่อยสองคืนซ้อน
ค่ะ
อ
ก็บอกซะอันื
ม
น่ะสีโยน่ะสีก็คือฝันมาเห็นได้หน่อยสองคืนซ้อนเลยคืนแรกเนี่ยเข้ามาใหายข่อยอาบน้ำอาบในข่อยทาแป้งมันหอมมันทุยทุยมันน่ะหัวเอื้อหัวเอืออยู่ได้หน่อยตัวน้อยๆเนี่ยมันนางกับพ่อนใดภาษาเด็กหน่อยก็สิสองสามเดือนนี่นะก็นางพันเป็นนอนกระเดวกระเดวอยู่ไอ้หมอเพิ่นเอามาถิ่มแค่โอ้ยสร้างมันเอาเมื่อทำแม่ลูกเต้าจะบอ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 เมื่อเด้เราว่าสันนะพากันอย่างนี้เลย
เออ อืม อืม คำว่าอยู่บ้านหลังนี้ก็บ่แม่นบ้านหลังนี้
บ่บ่บ่แม่นแต่ว่านอนอยู่แค่จักอยู่แค่มองได้แต่ว่ามันเป็นแค่
ครับ
เป็นแค่แค่ไม้ไผ่
ถ้าว่าบ้านหลังนี้มันก็ออกไปแล้วนะครับท่านผู้ชมสองหนึ่งหามันก็ออกไปแล้วหนึ่งหา
อืมบ่แม่นบ่แม่นบ้านหลังนี้มันเป็นเดินเดิน เดินคือเดินสมัยแต่กี้นะเดินหน้าบ้านเฮาที่มันเดินกว้างๆมันโล่งๆอะนะ
อื
เขามาถิ่มใส่แค่ไว้มีใหญ่นึงก็นั่งอยู่สนทั้งนั้นมีใหญ่เอ้ยจะเบิ่งเอาเด้อข่อยสิมานี่ไปเบิ่งมัน
ม
มันไห้มันมันไห้บัดนี้ มันไห้มันขี่เนาะมันขี่มันก็ไห้ก็
แม่ใหญ่คนที่นั่งเฝ้านั่นป้าคุณก็บ่เคยรู้จัก
บ่ฮู้จักเรา
อือจักเป็นไผมาแต่ไสบ่รู้
ฮู้จักคือกัน บ่ฮู้ บ่ฮู้ฮู้แต่คนที่มาคือน้องเพิ่น
อายุหลายปานใด
ละไมนั่นต้องหาสิบกว่าต้องหาสิบผู้ใดแล้วก็ปฏิปะประมาณหาสิบ
ฮะ
หาสิบสองหาสิบสามนี่ล่ะเพราะว่าอีไทยมันก็หาสิบหา
โอ้
ไทยเป็นเอื่อย
บ่แน่ได้ครับท่านผู้ชม
ไม้ไม้ติดกันกับไทย
อาจจะเป็นหนึ่งหาสามจังสี่ก็ได้ <laughs> คือบอกพูดว่าเราบอกว่ามีหนึ่งสามแล้วก็หนึ่งเจ็ดแล้วก็สามสาม <laughs> อันนี้พอเที่ยงก็บอกซื่อๆดอกนะ
อันนี้ทำนายฝัน อัน
ผมก็บอกซื่อๆดอกกันก็ต้องเอาตามทำนายฝันที่บอกพูดฝันนั่นแหละครับ ผมเพราะว่า
ไปเบิ่งแต่ทำนายฝันดอกกันฝันนะ
มัน จักสิเบิ่งตัวเลขที่ว่าจังไดเนาะเด็กน้อยผู้เดียวเนาะก็เด็กน้อยหลายๆคนก็นับจำนวนบ่ได้เนาะหมู่ที่สองอะเนาะ
บ่ แต่ว่าหูว่าหลายก็นับบ่ได้ว่ามันสิบหรือสาว
อืม แต่ว่าก็เป็นเด็กน้อย
มันแตก แซวซะอยู่มีแต่เด็กน้อยบ่มีผู้ใหญ่ยังก็มีแต่เด็กน้อยน้อยๆมันเล่นเพราะมันเล่นเป็นเล่นได้หยอกกันดีๆนั่น
เอา
ค่ะ
เอาตามมาคุณบอกล่ะครับท่านผู้ชม จะมีหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดแล้วก็สามสามมีเลขอยู่สามจุดก็ลองกลับไปพิจารณาเบิ่ง <laughs> แต่ว่าท่านผู้ชม
มืออันอันหมาหักหมาแพงตายแล้วแล้วก็ตายวันที่สิบห้า หมาอันทะเนศนั่น
ก่อนก่อยเดียวอยู่
เออ
แล้วตายวันที่สิบห้า
เรียกไปไป ก่อยก็เป็นที่เดี๋ยว
หมาหักหมาเพียงคนนั้นตาย
เชื่อไป
มันก็ออกกระเดสิหมามันก็ออกแล้ว
วันที่สิบ กะจังหวะน่ะตายวันที่สิบห้าบัดนี้วันที่สิบหกเลขออกสิบห้าวันที่สิบเจ็ดมาประคูณฝัน
อื
สิบแปดมากับประคูณฝันฝันเฮ็ดแต่เล็กหน่อย
ม
ที่แรกนั่นที่แรกนั่นเฮ็ดเล็กหน่อยเฮ็ดผู้ใหญ่ แต่ว่าคืนที่สองมันจะหน่อยล้วน
อืม
แตกยั่วๆอยู่
แต่งเง
เอาคือว่าล่ะครับท่านผู้ชมก็มี
อะไรเนี่ยมันมันโมโหแล้วแต่เพิ่นสิอันนี้
ก็มีหนึ่งสามหนึ่งเจ็ด
มันก็ยังหลายมันก็ยังหลายมืออยู่ดอกบัดหาเพิ่นสิมาสรุปสรุปจะสิบอกเพิ่นอยู่ดอกเดี๋ยวสิอธิษฐานบอกว่าจะสิมาให้มีปริศนา
ให้เป็นตัวโป๊ะๆเลยแม่นบ่
ให้เป็นตัวบ่โดด
มันบ่ฮู้จักสิแปลเนาะ
แปลบ่เป็นแล้ว
แต่ว่าคันให้เป็นแนวทางก็สิไปตามทำนายฝัน
เมื่อหัน ถ้าเว้าตามหลักเพิ่นก็ให้โปะๆอยู่เลยเหมือนเนาะ
จ้ะ
อันเลข016ก็มาแต่เฮาเอาบ่
แม่นแม่น
เอาบ่
เป็น
แม่นเราแปลบ่
เป็น
แต่เอาแต่ทำนายฝัน
เป็น
แม่น
ทำนายฝันปืนกับแปด
อืม
บัดนี้อันคนหกคนตายกับศูนย์เฮาไปไล่จังซั่นนะหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดก็ได้
อืม เอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะตัวเลขก็จะมีประมาณนี้ละถ้าเชื่อทำนายฝัน เพื่อว่าท่านผู้ชมอาจจะชื่นชอบตัวเลขของประคุณบอกอยู่แล้วก็คือ
อันนี้บ่ขอแปลดอกบ่ขอแปล
หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ดทำนายฝันนะครับ แล้วก็สามสามประคุณว่า
เออ
เพราะว่าฝันมันมีแต่เล็กหน่อยเพราะเที่ยก็ยังสิแปลให้ฟังจังไดเนาะ
แปลบ่เป็น
ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งครับผมหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดสามสามนี่เป็นตัวเลขที่ประคุณว่ามันเห็นในทำนายฝัน ถ้าแปลเห็นเล็กหน่อยก็จะแปลได้ประมาณนี้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นประคุณว่าจะขอเพิ่นอีกครั้งหนึ่งให้เพิ่นบอกเป็นตัวเป๊ะๆเลยอย่าให้ปริศนาอันนี้แค่ให้เป็นแนวทางเพราะว่ามันเป็นตรงกับจิตตรงใจกับท่านผู้ชมแฟนช่องที่เพิ่นคิดไว้อยู่แล้วเนาะเอาสุดท้ายเราขอขอบคุณขอบคุณขอบคุณครับผม
จ้า
ที่ยังให้ความฝันดีๆตัวเด็กๆแบ่งปันให้พี่ให้น้องเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขกันมีของเฮาครับผมเดี๋ยวเฮาจะ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยมีเงินเดือนนี้
ได้แคปหน้าจอหรือว่าจดไว้เพื่อว่ามา
สำหรับตัวเลขของประคุณนะคะ ประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกหานะคะท่านผู้ชมเนาะกาตามความฝันนะคะคันแม่นไผฟังแล้วกะเอ๊ะคิดว่าตัวเลขอาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่บ่แม่นที่ประคุณเอ่ยมานะคะ จากทำนายความฝันก็ลองคอมเมนต์นะคะ หรือว่าแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะคะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าตัวเลขจากที่ประคุณเอาออกมาจากทำนายฝันมีอยู่ 3 ชุดนะคะ ก็คือ 1 7 3 7 แล้วก็ 33 นะคะท่านผู้ชมเนาะลองพิจารณากันเบิ่งนะคะ หรือว่าแสดงความคิดเห็นร่วมกันมาได้เนาะเพื่อที่ว่าจะได้เป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชม FC ท่านอื่นนะคะ คลิปนี้นะคะคอมเมนต์ไพ่มักนะคะ มินกับฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับช่องไอสตาร์ chanel แล้วก็สตาร์ดา chanel นะคะ เอาแนวทางดีๆมาฝากนะคะท่านผู้ชมกาสำหรับคลิปหน้านะคะ สิไปติดตามตัวเลขของใดเอมินก็ฝากกดกระดิ่ง อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ